โอเค อืม ทีนี้เวลาเวลาเวลาเราทำเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอีกทีเนาะ น้ำปลา น้ำปลานี้บอกบอกเลยว่าถ้าถ้าเป็นสูตรของของเราเองเนี่ยเราใช้ หอยหลอดสีเขียวๆอะ ถ้านึกไม่ออกเดี๋ยวถ่ายรูปส่งมาให้ดู ส่วนน้ำมะนาวนี่เป็นน้ำมะนาวหอมๆเนาะถ้าถ้าถ้าที่เมืองนอกก็ เราเราใช้เป็นเลมอนก็ได้ เลมอนจะเจ๋งมากเลย ทีนี้เวลาเวลาเราทำยำเนี่ยเราจะไม่ใส่พวกพวกผักพวกนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะใส่พริกก่อนอันนี้ประมาณแปดเม็ด เพราะพริกอันนี้มันไม่มันไม่ค่อยเผ็ด ทีนี้ มันมันจะง่ายมากถ้าถ้าเราใช้ที่ตวงที่ตวงมันมันมีไซส์ของมันอยู่นะ เห็นไหมเนี่ย เบอร์สี่ มันจะประมาณประมาณช้อนกลางอะ ช้อนกลางแบบล้นนิดๆทีนี้เราก็ผสมได้เลยมันมันไม่ยากก็คือมะนาว มะนาวหนึ่ง น้ำปลาหนึ่ง แล้วก็ เราใช้ช้อนช้อนนี้นะช้อนยาว ผสม น้ำจิ้มไก่ประมาณประมาณช้อนหนึ่งอะ ประมาณนี้ แล้วก็ เราหยิบชูรสนะอันนี้อันนี้อันนี้ผงชูรสเราจะหยิบประมาณแค่นี้เอง กับ น้ำตาล เพราะว่าในในส่วนผสมของน้ำจิ้มไก่มันจะหวานอยู่เราก็จะใช้น้ำตาลประมาณนี้ หยิบเอาอ่ะอันนี้อันนี้มันอยู่ที่การกะเลย ซึ่งไม่ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ อ่าถ้าให้คันนี้ก็ประมาณช้อนช้อนที่เราชง ชงกาแฟเนาะ มันก็จะได้มาเป็นแบบนี้ แล้วพอเราได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ย เราใส่นี่เลย ผัก เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาอันนี้ออกก่อนคือที่ที่เราหั่นอย่างนี้ให้ดูเพราะว่าเราใช้แค่ครึ่งหัว หอมใหญ่แล้วก็อันเนี้ย อ่า อะไรวะ เขาเรียกอะไรว่าลืมอีกแล้ว อืมมะเขือเทศ หั่นครึ่งเดียวเอาเม็ดออกเราไม่ใช้เม็ดเราใช้แต่เนื้อ ประมาณนี้เนาะใส่หมดเลย ง่ายมาก ง่ายมากทีนี้ก็คนนิดนึง สีสันเนาะสีสันเป็นแบบนี้แล้วก็ใส่หมูจริงๆเราใส่อะไรก็ได้ แต่ที่ที่เลือกหมูเพราะว่า มันง่ายไง แล้วแล้วมันก็โอเคสำหรับ กลางๆ แค่นี้เองจบเลยแล้วก็ที่เหลือตักใส่จานเดี๋ยวเราจัดจานแล้วเราถ่ายรูปให้ดู